สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ อยู่กับน้องใหม่ครับผม น้องใหม่แฟมิลี่ครับผม อากาศก็เป็นใจครับ พาลูกสาวออกมา ให้กระโดดโลดเต้นนิดนึงครับผม เพราะว่าน้องเขาอยากออกมาวิ่งเล่นกับน้องหมา ก็เลยเนี่ยวันนี้ก็เลยอากาศไม่ค่อยร้อน เลยพาน้องใหม่ออกมา วิ่งเล่นในที่ว่างๆ ตรงนี้ก็มีคุณยายแก้วตาอยู่ด้วยครับ ก็ถ้าปล่อยออกมาก็จะประมาณนี้ครับ เล่นดินก่อนอะไรก่อนนะครับ เอาละทำอะไรอีกเนาะลูกสาวนี่ ก็ให้เขาได้เล่นก่อนครับ เป็นช้างตัวใหญ่ที่ขี้เล่นนะครับ เป็นชอบเล่นแบบชอบเหมือนเล่นเหมือนน้องๆ เหมือนเด็กเลยครับ ถึงเวลาออกกำลังกายนะครับ จอมป่วนของเราครับน้องใหม่ ไปแล้วไม่รอนะครับ ได้ไปแล้วนู่นครับ มีน้องหมานำทางไปแล้ว วิ่งไปเลยครับ ถึงเวลานอนแล้ว นอนเลยลูกสาว คนสวยลูกนอนเลยลูก เล่นเลยลูกเล่นเลย วันนี้ปล่อยเลยค่ะ ปล่อย เก็บทรงไม่ได้ก็นอนเลยลูก เอาเล่นเลย คือจริงๆแล้วก็จะพาเขาออกมาบ่อยมากนะครับ แต่ว่าบางทีอาจจะช่วงค่ำบ้าง ช่วงเช้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับนู่นครับ ก็จะประมาณให้เขาได้เล่นแบบสบายเนื้อสบายตัวเขาบ้าง ให้เขาได้มีความสุขในการแบบเล่นของเขากับน้องหมาบ้างอะไรบ้าง เพราะว่าน้องใหม่เขาชอบเล่นแบบนี้ครับ ถึงเขาจะตัวใหญ่หนักเป็น2ตัน3ตันอย่างนี้2ตันกว่านะครับ น้องใหม่นี่2ตัน6ครับผม น้ำหนักก็2ตัน6 2,600 กิโล อายุ18ปีเต็มแล้วลูกสาวไม่ใช่เด็กแล้วนะลูกเล่นขนาดนี้ เขาก็จะไปแล้วไปแล้ว ไปไหนไม่รู้ ไปขอให้ได้ไปก่อนไปแล้ว นี่ครับ น้องหมาก็จะมาทุกวันครับ มาแบบนี้กับน้องใหม่ประจำ ถึงจะเป็นช้างตัวใหญ่นะครับ แต่ว่า อารมณ์ก็ยังเป็นเด็กอยู่นะครับ อารมณ์ของเขาถึงจะเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งแล้ว แต่ก็ ยังอยากจะเล่นเหมือนเด็กอยู่เลยครับ น้องใหม่เขาก็ เป็นช้างที่ ร่าเริงแจ่มใสครับ ถึงว่าลูกสาวจะไม่ได้อยู่ด้วยแล้วก็ ยังร่าเริงแจ่มใสเหมือนเดิม นะครับ พอเล่นเสร็จก็จะถอยมาหาคุณพ่ออยากให้พ่อเล่นด้วย ก็ เขาถือว่าเป็นช้างที่ปรับตัวง่ายมากนะครับ จากที่น้องเสียไปก็เขาจะปรับตัวได้เร็วมากนะครับ จริงๆแล้วพื้นที่มีจำกัดนะครับ ก็จะปล่อยไปที่ไหนไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่ พื้นที่ที่ให้ช้างได้เดินออกกำลังกายมันน้อยครับผม ก็จะส่วนมากก็จะเป็นพื้นที่แถวๆข้างหลังนี้นะครับ เพราะว่าที่อื่นเราก็อาจจะไปเข้าพื้นที่ของเขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยจะพาน้องใหม่มาตรงนี้บ้าง แล้วก็อาจจะ พาไปตรงอ่างน้ำบ้างข้างในนู่นครับผม ก็จะให้เขาได้เล่นได้ผ่อนคลาย นะครับเขาก็จะเล่นกับน้องหมาอะไรบ้างเงี้ยครับ ถ้าลูกสาวเขายังอยู่ก็คงจะลูกจะ เล่นกับลูกสาวนะครับ แต่พอดีลูกสาว ไม่ได้อยู่ด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็เล่นคนเดียวไปก่อน พอเล่นเสร็จก็จะกินบ้างอะไรบ้างเนี่ยครับ น้องหมาก็จะมาเล่นอย่างเงี้ยทุกวันครับ เนี่ยครับ จะมาเล่นด้วยกันตลอดอย่างเงี้ยครับ พอกินด้วยก็เล่นด้วยครับ เป็นช้างที่อารมณ์ดีครับน้องใหม่ อารมณ์ดีแล้วก็ ชอบทำอะไรแบบ เหมือนเด็ก ชอบให้คุณพ่อเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ผมส่วนมากผมจะไม่ได้เล่นกับเขาหรอกครับ เพราะว่า ให้เขาเล่นกับน้องหมาของเขาเพื่อนเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็จะพาเขามาปล่อย ออกกำลังกายได้วิ่งผ่อนคลายอะไรเงี้ยครับผม เป็นช้างที่อารมณ์ดีแล้วก็ อยู่เป็นครับช้างเชือกนี้ เวลา ใครมาหาก็จะ ทำตัวดีมากเลยครับ รู้จักอ้อนเอาใจอะไรเงี้ย เวลาแม่แม่ FC มาเยี่ยมมาอะไรก็จะเอาใจเก่งหน่อยอะไรเงี้ยครับ อยู่เป็นครับน้องใหม่อยู่เป็น นี่ครับดูครับ นี่ครับ ตัวสูงนะครับ น้องใหม่เป็นช้างที่สูง ลูกครอบพลายเบิร์ด กับแม่เลียม น้องใหม่อายุ 18 ปีครับผม ลูกสาวคนสวยครับ วันนี้ก็ เอาออกมาวิ่งเล่นสักหน่อยครับผมนู่นไล่น้องหมาแล้ว เขาจะเล่นอย่างนี้ประจำครับกับน้องหมาของเขา ถ้าลูกสาวอยู่ก็คงจะวิ่งเล่นในคอกเนี่ยถอยมาแล้วครับที่ถอยมาไม่มีอะไรครับ ถอยมาแล้วก็ยกขาให้คุณพ่อเล่นด้วยครับผมนี่ครับ มาแล้วมาแล้ว ยกขาขึ้นปุ๊บ อยากให้เราจับขาเขาอยากให้เราเล่นด้วยนะ ทั้งหางทั้งขาเลยเต็มเลยครับผม ดูครับนี่ครับก็จะเป็นแบบนี้ประจำครับถ้าเขาอยากเล่นด้วย แต่เขาไม่รู้หรอกครับว่าเขาโตแล้วอายุเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ดูครับเขาจะเล่นด้วยอย่างนี้ประจำ นี่ก็น้องหมาครับเจ้าตั้ง ก็มีสมุนมาด้วยตลอดนี่ครับ ถึงเวลาที่จะเล่นแล้ว ไม้ ภาพอาจจะสั่นบ้างนะครับต้องขออภัยเพราะว่า เครื่องไม้เครื่องมือก็ไม่พร้อมเท่าไหร่นะครับ ก็จะอาจมีสั่นๆบ้างอะไรบ้างครับผมเพราะว่า ยังไม่ได้ สมบูรณ์แบบเหมือน เขานะครับเพราะว่าเป็นช่องที่แบบ ยังขาดแคลนอะไรหลายๆอย่าง อาจจะมีภาพสั่นๆบ้างอะไรบ้างเงี้ยครับผมเพราะว่าไม่มีไม้กันสั่นนะครับก็ถ่ายเท่าที่ทำได้ครับ เอฟเฟกต์อะไรก็ไม่ค่อยมีกับเขาหรอกครับช่องนี้เป็นแบบสดๆเพียวๆเลยครับผม ไม่มีเอฟเฟกต์ไม่มีอะไรอย่างมากก็จะใช้ตัดต่อจาก KineMaster อะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็ ส่วนมากจะถ่ายสดๆแล้วก็โหลดลงสดๆเลยมากกว่าครับผมว่า น้องเล่นยังไงอะไรยังไงครับผมเพราะว่า อุปกรณ์การแสดงก็ยังไม่พร้อมที่ จะทำเท่าไหร่นู่นครับดูครับตีหางแล้วครับลอยมาแล้วถอยมาแล้ว วิ่งไล่น้องมาเลยลูกเอาวิ่ง 1 2ไปแล้วจะไปไหนกันเนาะทีนี้ นี่ครับนู่นน้องหมามาแล้วจะไปหาน้องครับจะไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่รอเจ้าของแล้ว เสียงด้วยสวัสดีค่ะก่อนบนสูงยกมือขึ้นบนสูง บนสูงบนสูงยกมือขึ้นสูง ยกมือขึ้นยกมือขึ้นเลยลูก ไหนไหนยกมือขึ้นก่อนบนยกมือขึ้นก่อนสวยๆคนสวยเลย คนเก่งแล้วต้องบ้ายอหน่อยบนสูงยกมือขึ้นสูง เสียงด้วยเสียงด้วยโอ้โหกินหญ้าอยู่ ในปากบ่ลูกสูงบน อ้าวน่าน บอกให้บนสูงกลับไปทำอย่างอื่น ทำอะไรไม่รู้เอาเข้าไป เอาที่สบายใจลูกอ่ะ นี่ลูกน้องก็มาแล้ว เต็มที่เลยครับ น้องใหม่บ้ายอแล้วครับ บ้ายอแล้ว เล่นไม่ดูอายุแล้วลูกเอ้ย คุณแม่ลูกหนึ่งแล้ว แต่ยังเล่นเหมือนน้องเลยเอ้ยอย่าโชว์ก้นเยอะอย่าโชว์ก้นเยอะลูก น้องใหม่ไม่เอาไม่เอาไม่ต้องโชว์ก้นเยอะลูก ดูครับดูครับ ดูเล่นครับ เล่นแบบไม่แคร์อายุเลยครับ ดูครับดูครับเข้าไปแล้ว โอ้ยเนาะ เอาละไปละ ทำอะไรไม่รู้ครับนู่นนู่น จะเป็นทหารแล้วครับ จะเป็นทหาร จะคลานเข้าป่าแล้วนู่นครับท่าคลานเข้ามาเอาไปแล้ว เอาจะทำอะไรลองดูสิเอา นี่ครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ขอบคุณนะครับ อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่ง ให้น้องใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับน้องใหม่ Family ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับ ขอบคุณแม่ๆ FC ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ เอาน้องใหม่ไล่นะเอาน้องใหม่เพื่อนมาเยอะแล้ว เร็วๆวิ่ง ไปลูก เอาเร็ว เอาเร็ว เอา วิ่งไปสิลูก เอาวิ่งเร็วเร็ว เอาพ่อจะวิ่งช่วย เอาเร็ว เอาพ่อวิ่งด้วย เอาเร็ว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 มาเร็วเร็วมาลูกมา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  จะพาวิ่งหน่อยก็ไม่ได้ เวลายังไม่ให้วิ่งทำไมวิ่งดีแท้นี่ฮะ นู่นได้อะไรอีกนู่นเอาได้อะไรอีก ไปได้ผ้าอะไรมาอีกนะน้องใหม่ดู <laughs> เอาเล่นไปทั่วแล้วเอา โอ้ยไปได้ผ้าอะไรลูกเอ้ย มา ไปไปไปอย่าลืม Subscribe ให้น้องใหม่ด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องใหม่ด้วยครับ จะได้มีคลิปดีๆจะได้ทำคลิปดีๆให้กับแม่ๆ FC แล้วก็จะได้ทำกิจกรรมช่วยเหลือ เพื่อนช้างด้วยกัน อีกหลายๆเชือกที่ยังต้องการความช่วยเหลือยังไม่เข้าถึงโซเชียลนะครับ ต้องฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้น้องใหม่ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องใหม่ครับผมทริปนี้ก็ขอ จบเพียงแค่นี้ก่อนครับผมแล้วก็ทริปหน้าค่อยเจอกันใหม่อีกทีหนึ่งครับผมสวัสดีครับ จากน้องใหม่แฟมิลี่ครับผม สวัสดีนะครับ